เกษตรกรที่ปลูกทุเรียนที่ภาคเหนือตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ ได้ยินมาว่าทุเรียนสายพันธุ์หนักนะคะ อยู่ในช่วงของการทำใบชุดที่ 2 แล้ว ซึ่งเป็นระยะใบเพสลาดนะคะ ใบเพสลาดค่ะ เป็นใบที่คลี่ออกมาแล้ว แล้วก็กางเต็มที่แล้วนะคะ เป็นใบที่ยังไม่แก่นะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้อ่อนอีกต่อไปแล้ว แม้ว่ายังมีโครงสร้างเป็นใบที่นิ่มอยู่นะคะ ตอนนี้ค่ะใบเพสลาดสามารถให้ปุ๋ยนะคะ ทางใบที่มีตัวกลางสูงได้เลยค่ะ ร่วมกับธาตุอาหารเสริมธาตุอาหารรองจำพวกแมกนีเซียมนะคะ ก็จะช่วยให้ใบเพสลาดตรงนี้นะคะ เข้าสีได้เร็วขึ้นค่ะศัตรูทุเรียนที่ต้องระวังในช่วงนี้นะคะ ก็จะมีเพลี้ยหอยเพลี้ยไฟแล้วก็เพลี้ยไก่แจ้ค่ะ ส่วนโรคนะคะ ตอนนี้ต้องระวังเลยค่ะ โรครากเน่าโคนเน่าค่ะ เพราะความชื้นสูงค่ะ ใบจุดสาหร่ายนะคะ ก็อาจจะมีให้พบเห็นอยู่นะคะ แล้วก็โรคราสีชมพูค่ะ ต้องระวังไปสังเกตตามกิ่งกันด้วยนะคะ
การทำใบชุดที่ 2 ระยะใบเพสลาด ใบระยะนี้จะกางเต็มที่ มีการเจริญเติบโตทั้งความยาว ความกว้าง เป็นใบเต็มใบแล้วค่ะ แต่สียังเป็นสีเขียวอ่อน เพราะเป็นช่วงที่ใบเริ่มมีการสะสมอาหาร ซึ่งใบเพสลาดจะอยู่ในขั้นตอนการทำสีใบให้เขียวเข้มขึ้นค่ะ การให้ปุ๋ยทางใบก็ควรให้ในระยะนี้ เพราะใบในระยะนี้เป็นใบที่กางเต็มที่ พร้อมที่จะสะสมอาหาร เนื่องจากปากใบเปิดค่ะธาตุอาหารที่จำเป็นในระยะนี้ก็จะเป็นปุ๋ยทางใบ สูตร 15 30 15 หรือ 10 52 17 ในอัตรา 30-40 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตร ร่วมกับธาตุอาหารรอง ธาตุอาหารเสริม จำพวกแมกนีเซียม ซึ่งแมกนีเซียมจะทำหน้าที่ให้ใบเข้าสีได้เร็วขึ้น ใบเขียวเข้ม หนา และใหญ่ขึ้นค่ะ ในระยะนี้นะคะอาจจะมีโรคและแมลงรบกวนได้หลายชนิดเลยค่ะ เช่นโรครากเน่าโคนเน่า โรคใบจุดสาหร่าย โรคราสีชมพู ส่วนศัตรูทุเรียนที่สำคัญในระยะยอดอ่อนของใบชุดนี้ ก็คือเพลี้ยหอย เพลี้ยไฟ และเพลี้ยไก่แจ้ค่ะ
คราวนี้นะคะเรามาดูระยะทุเรียนสายพันธุ์เบาที่ภาคเหนือกันบ้างดีกว่าค่ะ ตอนนี้ทำใบชุดที่ 2 แล้วนะคะ และก็อยู่ในช่วงใบแก่ค่ะสำหรับใบแก่ของทุเรียนนะคะ ที่มีความสมบูรณ์นะคะ จะต้องเป็นใบที่มีสีเขียวเข้มนะคะ ใบหนาใบใหญ่นะคะ ใบมันวาวค่ะ ก็เพื่อที่จะพร้อมในการสะสมอาหารและก็สังเคราะห์แสงนะคะ และก็นำสารอาหารเหล่านี้นะคะไปเร่งนะคะในการผลิดอกนะคะ รวมถึงการส่งไปที่ผลในช่วงที่ติดผลอีกด้วยค่ะศัตรูทุเรียนที่ต้องระวังในช่วงนี้นะคะ ก็จะมีเพี้ยแป้งเพี้ยหอยนะคะ แล้วก็ไรแดง ส่วนโรคนะคะที่มาแน่ๆในช่วงที่ฝนตกแบบนี้รากเน่าโคนเน่าค่ะ โรคใบติดนะคะ แล้วก็โรคใบจุดต้องระวังกันด้วยนะคะ
การทำใบชุดที่ 2 ระยะใบแก่ เป็นระยะใบสะสมอาหารค่ะ ลักษณะใบในช่วงนี้นะคะ จะมีใบสีเขียวเข้ม ใบใหญ่ ใบหนา และใบมันค่ะ ซึ่งถือได้ว่าเป็นโรงครัวที่มีความสามารถในการผลิตและสะสมอาหาร ใบแก่ในระยะนี้นะคะ ถือได้ว่าเป็นใบที่สามารถสะสมอาหารได้ดีที่สุดเลยล่ะค่ะ สำหรับการให้น้ำในช่วงนี้นะคะ ควรให้น้ำแบบประทังหรือแบบรักษาความชื้น เพื่อเร่งให้ใบชุดที่ 1 แก่ค่ะ ควรตัดหญ้าเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนการทำใบชุดที่ 2 และใส่ปุ๋ยทางดินสำหรับการบำรุงต้นเพื่อทำใบค่ะ ช่วงนี้นะคะให้สังเกตขนาดใบชุดที่ 1 ถ้าขนาดของใบมีขนาดใหญ่และบาง ควรใส่ปุ๋ยที่สัดส่วนตัวกลางสูง เช่น 1:2:1 หรือ 1:3:1 เช่นปุ๋ยเคมีสูตร 12 24 12 หรือ 8 24 24 อัตรา 1 ถึง 1.5 กิโลกรัม และควรพ่นปุ๋ยทางใบสูตร 15 30 15 หรือ 10 52 17 ในอัตรา 30 ถึง 40 กรัม ต่อน้ำ 20 ลิตร สัก 2-3 ครั้ง เพื่อการเตรียมพร้อมในรอบต่อไปค่ะ
เพลี้ยหอยมาอีกแล้วค่ะในช่วงนี้ถ้าพบต้องรีบจัดการนะคะแต่ถ้าส่วนไหนยังไม่พบวันนี้ต้องไปเช็คกันด้วยนะคะเช็คแล้วถ้าเกิดว่าเกิดเจอขึ้นมาพบขึ้นมานะคะก็ต้องรีบจัดการค่ะซึ่งรายการของเราก็มีคำแนะนำมาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะ
เพลี้ยหอย เป็นแมลงศัตรูทุเรียนอีกชนิดหนึ่ง ที่สามารถเข้าทำลายทั้งกิ่ง ใบ และผลทุเรียน โดยการดูดกินน้ำเลี้ยง ทำให้ใบทุเรียนมีรูปร่างผิดปกติ ใบสีเหลืองซีด แห้ง กิ่งและผลบิดเบี้ยว มีรูปร่างผิดปกติ และกิ่งทุเรียนแห้งตายได้ เพลี้ยหอยเป็นแมลงขนาดเล็ก ที่สามารถหลบซ่อนตามซอกของหนามทุเรียนได้ เพลี้ยหอยนั้นมีหลายชนิด เช่น เพลี้ยหอยเกล็ดทุเรียน เพลี้ยหอยทุเรียนรัสเซล เพลี้ยหอยเปลือกไม้ การป้องกันกำจัดนั้น สามารถเริ่มทำได้ตั้งแต่การวางแผนปลูกทุเรียน ไปจนถึงทุเรียนที่เริ่มให้ผลผลิต โดยมีวิธีการดังนี้ ขั้นตอนการเลือกใช้ต้นพันธุ์ กิ่งพันธุ์ ให้คัดเลือกกิ่งพันธุ์ที่ปราศจากเพลี้ยหอย โดยให้ดูตามซอกใบ หนาม กิ่ง ตา กลีบเลี้ยง และยอดอ่อน ซึ่งมักเป็นแหล่งหลบซ่อนของเพลี้ยหอย ใช้ศัตรูธรรมชาติของเพลี้ยหอย ช่วยควบคุมเพลี้ยหอย เช่น ด้วงเต่าลาย แมลงปีกใสสีเขียว มวน ตัวห้ำ แมงมุม และแตนเบียนชนิดต่างๆ หมั่นสำรวจแปลงปลูกทุเรียน ถ้าหากเริ่มพบการระบาดของเพลี้ยหอย ให้เด็ดใบ หรือตัดแต่งกิ่ง และยอดที่พบเพลี้ยหอย แล้วนำไปเผาทำลายทิ้ง รวมถึงกำจัดวัชพืชและพืชอื่นๆ ที่เป็นแหล่งอาศัยของเพลี้ยหอย ในกรณีที่ตรวจพบการระบาดในระยะเริ่มต้น เราสามารถใช้ปิโตรเลียมออยล์อัตรา 500 ถึง 100 ซีซี ต่อน้ำ 200 ลิตร พ่นกำจัดเพลี้ยหอยได้อย่างปลอดภัย ส่วนถ้าหากเพลี้ยหอยระบาดรุนแรง เราอาจจำเป็นต้องใช้สารกำจัดแมลง โดยควรมีการสลับกลุ่มสารเพื่อหลีกเลี่ยงการดื้อยาของเพลี้ยหอย เช่น อิมิดาโคลพริด อัตรา 50 กรัม หรือไดโนทีฟูแรน อัตรา 200 กรัม หรือบูโพทีโฟแรน อัตรา 200 ซีซี ทุกอัตราแนะนำให้ผสมกับน้ำ 200 ลิตร สำหรับเพลี้ยหอยในระยะตัวอ่อนนั้น เราสามารถใช้พิริมิฟอสเมทิน อัตรา 300 ถึง 400 ซีซี ต่อน้ำ 200 ลิตร ใช้ร่วมกับปิโตรเลียมออยล์อัตรา 200 ซีซี
เพลี้ยไฟกำลังกวนใจคุณผู้ชมกันอยู่หรือเปล่าคะวันนี้ค่ะเราจะไม่ปล่อยให้เพลี้ยไฟกวนใจนานเพราะว่าเรามีวิธีการป้องกันกำจัดดีๆมาฝากกันค่ะ
เพลี้ยไฟสามารถพบการระบาดได้ในช่วงที่มีอากาศร้อน มีแสงแดดจัด หรือในระยะทุเรียนแตกใบอ่อน ออกดอกและติดผลอ่อน โดยระบาดมากในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงกุมภาพันธ์ เพลี้ยไฟมีขนาดเล็กมาก มีลำตัวยาวประมาณเพียง 1 มิลลิเมตรเท่านั้น ตัวเต็มวัยจะมีสีเหลืองหรือสีน้ำตาลอ่อน ตัวเมียจะวางไข่บนใบอ่อนใกล้เส้นกลางใบ หรือที่ยอดอ่อนและผลอ่อน ไข่ของเพลี้ยไฟมีขนาดเล็กมาก ประมาณ 0.2 ถึง 0.3 มิลลิเมตรเท่านั้น ระยะไข่อยู่ที่ 2-4 วัน หลังจากนั้นก็จะฟักเป็นตัวอ่อน มีสีขาว และจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองเข้มขึ้น ในช่วงทุกระยะของใบอ่อนทุเรียน เพลี้ยไฟจะดูดกินน้ำเลี้ยง บริเวณเส้นกลางใบ ทำให้เส้นกลางใบกลายเป็นสีน้ำตาล และใบทุเรียนจะมีอาการหงิกงอ ซึ่งถ้าหากอาการรุนแรง ก็อาจทำให้ใบร่วงได้ ส่วนในระยะดอกอ่อนและดอกบานนั้น เราจะพบเพลี้ยไฟอาศัยอยู่ตามเกสรและกลีบดอก ทำให้การผสมเกสรไม่สมบูรณ์ และเกิดอาการดอกร่วง ในทุเรียนระยะหางแย้นั้น ดอกจะแสดงอาการไหม้ และในระยะผลอ่อน เราจะพบเพลี้ยไฟอยู่ตามซอกของหนามผลทุเรียน ทำให้หนามทุเรียนติดกัน เมื่อลูกทุเรียนโตจะกลายเป็นทุเรียนหนามจีบ หรือหนามติด ทำให้จำหน่ายไม่ได้ราคา การป้องกันกำจัดเพลี้ยไฟสามารถทำได้โดย หมั่นสำรวจแปลงปลูกทุกๆ 3 วัน โดยเฉพาะในระยะแตกใบอ่อน ออกดอกและติดผลอ่อน ใช้ระบบสปริงเกอร์เหวี่ยงพ่นน้ำประมาณ 1-2 ชั่วโมงต่อวัน หรืออาจใช้เครื่องพ่น พ่นน้ำในฤดูแล้งให้ใบเปียกโชกทั่วทรงพุ่ม เพื่อช่วยลดปริมาณของเพลี้ยไฟให้อยู่ในระดับต่ำ ในกรณีที่มีการระบาดรุนแรง และจำเป็นต้องใช้สารกำจัดเพลี้ยไฟ ควรใช้สารกำจัดเพลี้ยไฟ สลับกลุ่มพ่นสลับกัน เพื่อหลีกเลี่ยงการดื้อยา เช่น สไปนีโทแรม อัตรา 100 ถึง 150 ซีซี สลับกับอิมาเมกดินเบนโซเอต อัตรา 100 ถึง 200 ซีซี สลับกับอะบาเมกติน อัตรา 100 ซีซี สลับกับฟิโปนิล อัตรา 100 ถึง 200 ซีซี ทุกอัตราแนะนำให้ผสมกับน้ำ 200 ลิตรค่ะ
ในช่วงนี้ต้องระวังเพลี้ยไก่แจ้กันนะคะ ถ้าเกิดว่าพบแล้วนะคะ ต้องรีบจัดการเลย สวนไหนนะคะที่ยังไม่พบตอนนี้ต้องรีบไปตรวจดูแล้วล่ะค่ะ
เมื่อตัวเต็มวัยของเพลี้ยไก่แจ้ทุเรียนเข้าไปวางไข่ที่ใบทุเรียน จะเห็นเป็นตุ่มสีเหลือง หรือสีน้ำตาลเป็นกลุ่มๆ ซึ่งจะมีไข่ประมาณ 8-14 ฟอง ตัวอ่อนขนาดเล็กมาก ประมาณ 1 มิลลิเมตรเท่านั้น และเมื่อโตขึ้นจะมีขนาดประมาณ 3 มิลลิเมตร และจะพบว่ามีปุยสีขาวติดอยู่ตามลำตัวคล้ายหางไก่ จึงได้ชื่อว่าเพี้ยไก่แจ้ หรือเพี้ยไก่ฟ้า ถ้าลอกคราบเป็นตัวเต็มวัย จะมีสีน้ำตาลปนเขียว ขนาดประมาณ 5 มิลลิเมตร และมีอายุได้นานถึง 6 เดือน ตัวอ่อนและตัวเต็มวัยเพี้ยไก่แจ้ จะดูดกินน้ำเลี้ยงจากใบอ่อนของทุเรียน ทำความเสียหายให้กับต้นทุเรียนอย่างมาก ทำให้ใบอ่อนเป็นจุดสีเหลือง และไม่เจริญเติบโต หากมีการระบาดมาก จะทำให้ใบทุเรียนหงิกงอ และถ้าเพี้ยไก่แจ้ เข้าทำลายในช่วงที่ใบอ่อนยังเล็กมาก และใบยังไม่คลี่ออก จะทำให้ใบทุเรียนแห้งและร่วงได้ ตัวอ่อนของเพี้ยไก่แจ้ มักจะขับสารเหนียวๆสีขาวออกมาปกคลุมบนใบทุเรียน และเกิดเชื้อราตามบริเวณดังกล่าว ในระยะตัวอ่อนของเพี้ยไก่แจ้ทำความเสียหายให้ใบอ่อนทุเรียน ดอกอ่อน และผลอ่อนทุเรียนมากที่สุด การกำจัดเพี้ยไก่แจ้ทุเรียนนั้น สามารถทำได้โดย ใช้ศัตรูทางธรรมชาติของเพี้ยไก่แจ้ทุเรียน เพื่อควบคุมปริมาณ ได้แก่ ต่อ ด้วงเต่าปีกลายหยัก ด้วงเต่าสีเข้ม ด้วงเต่าลายสมอ แมลงปีกใส และแมงมุมชนิดต่างๆ เพี้ยไก่แจ้มักจะเข้าทำลายที่ใบอ่อน ดังนั้นถ้าเราทำทุเรียนแตกใบอ่อนพร้อมๆกัน จะทำให้ช่วงเวลาการทำลายของเพี้ยไก่แจ้มีระยะที่สั้นลง และความเสียหายลดลง ดังนั้นเราสามารถกระตุ้นการแตกใบอ่อนของทุเรียนให้แตกใบอ่อนพร้อมๆกัน โดยการใช้ยูเรีย 40 0 0 พ่นทางใบในอัตรา 200 กรัม ต่อน้ำ 20 ลิตรต่อต้น ซึ่งการแตกใบอ่อนสามารถทำให้เกิดได้ในช่วงเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคม หลังการตัดแต่งครั้งที่ 1 ส่วนการแตกใบอ่อนครั้งที่ 2 นั้น จะอยู่ในช่วงเดือนสิงหาคม ถึงเดือนกันยายน หลังการตัดแต่งครั้งที่ 2 เกษตรกรควรสำรวจตรวจยอดอ่อนและใบอ่อนของทุเรียน ถ้าพบเพี้ยไก่แจ้ ให้ใช้กับดักสารเหนียวสีเหลืองล่อเอาตัวเต็มวัยมาทำลาย หรือฉีดพ่นน้ำบนใบอ่อนทุเรียนที่คลี่แล้ว เพื่อลดปริมาณเพี้ยไก่แจ้ ในกรณีที่มีการระบาดรุนแรง และมีความจำเป็นต้องใช้สารกำจัดแมลง ควรใช้สารกำจัดแมลงต่างกลุ่มพ่นสลับกัน เพื่อหลีกเลี่ยงการดื้อยา เช่น ไดโนทีฟูแรน อัตรา 50 ถึง 100 กรัม หรืออิมาเมกดีนเบนโซเอต อัตรา 100 ถึง 200 ซีซี สลับกับฟิโฟนิล อัตรา 100 ถึง 200 ซีซี ทุกอัตราแนะนำให้ผสมกับน้ำ 200 ลิตรค่ะ
เพลี้ยแป้งในตอนนี้นะคะก็ยังเป็นอีกหนึ่งศัตรูทุเรียนที่สามารถพบได้ค่ะ ฉะนั้นนะคะเราต้องเตรียมตัวรับมือนะคะ พร้อมกับถ้าเจอแล้วต้องรีบแก้ไขจัดการโดยด่วนค่ะ จะเป็นยังไงวันนี้เรามีคำแนะนำมาฝากกันด้วยค่ะ
เพลี้ยแป้งเป็นแมลงศัตรูที่สำคัญของทุเรียน มักจะระบาดทำความเสียหายแก่ผลทุเรียน ตั้งแต่ระยะที่ทุเรียนเริ่มติดผล จนกระทั่งผลโตเต็มที่พร้อมที่จะเก็บเกี่ยว ด้วยการดูดกินน้ำเลี้ยงจากบริเวณกิ่ง ช่อดอก ผลอ่อน ผลแก่ โดยมีมดเป็นตัวช่วยคาบพาเพลี้ยแป้งไปยังส่วนต่างๆของต้นทุเรียน ทำให้ส่วนของต้นทุเรียนที่ถูกทำลายแคระแกรน นอกจากนี้มูลของเพลี้ยแป้งยังทำให้เกิดราดำเข้าทำลาย การทำลายทุเรียนในระยะผลเล็ก จะทำให้ผลทุเรียนแคระแกรนไม่เจริญเติบโต แต่สำหรับทุเรียนผลใหญ่ แม้จะไม่ทำให้เนื้อทุเรียนเสียหาย แต่ก็จะทำให้ทุเรียนเสียคุณภาพ ราคาตก เพลี้ยแป้งเพศเมีย มีขนาดลำตัวยาวประมาณ 3 มิลลิเมตร มีสีเหลืองอ่อนหรือชมพู มีลักษณะอ้วนสั้น มีผงสีขาวๆ คล้ายแป้งปกคลุมลำตัวอยู่ จะวางไข่เป็นกลุ่มประมาณ 100 ถึง 200 ฟอง และสามารถวางไข่ได้ถึง 600 ถึง 800 ฟอง ภายในเวลา 14 วัน และจะตายหลังจากวางไข่เสร็จ ตัวอ่อนของเพลี้ยแป้งจะมีสีเหลืองอ่อน ไม่มีผงสีขาวปกคลุม เพลี้ยแป้งสามารถขยายพันธุ์ได้ 2-3 รุ่นใน 1 ปี การป้องกันกำจัดเพลี้ยแป้งสามารถทำได้โดย ถ้าหากพบเพลี้ยแป้งบนผลทุเรียนจำนวนน้อย อาจใช้น้ำพ่นให้เพลี้ยแป้งหลุดออกไป หรืออาจพ่นด้วยน้ำผสมไวท์ออยล์หรือปิโตรเลียมออยล์อัตรา 300 ถึง 400 ซีซี ต่อน้ำ 200 ลิตร ในกรณีที่มีการระบาดของเพลี้ยแป้งอย่างรุนแรง และมีความจำเป็นต้องใช้สารกำจัดแมลง ควรใช้สารกำจัดแมลงต่างกลุ่มพ่นสลับกัน เพื่อหลีกเลี่ยงการดื้อยาได้ เช่น ไดโนทีฟูแรน อัตรา 50 ถึง 100 กรัม หรือพิริมิฟอส เมทิน อัตรา 300 ถึง 400 ซีซี อย่างใดอย่างหนึ่ง ผสมร่วมกับปิโตรเลียมออยล์ อัตรา 200 ซีซี ทุกอัตราแนะนำให้ผสมกับน้ำ 200 ลิตร
ช่วงนี้ไรแดงก็อาจจะพบได้นะคะ ฉะนั้นถ้าพบแล้วนะคะ ต้องรีบจัดการเลยค่ะ อย่าปล่อยไว้ให้แพร่ระบาดเต็มสวนนะคะ
ไรแดงแอฟริกันจะระบาดในสภาพแห้งแล้ง มีฝนทิ้งช่วง ตั้งแต่เดือนธันวาคม ถึงเดือนมกราคม และจะมีการระบาดหนักอีกครั้ง ในช่วงเดือนมีนาคม ถึงเดือนเมษายน ซึ่งเป็นช่วงแล้งจัด ไรแดงแอฟริกัน ทั้งตัวอ่อนและตัวเต็มวัย จะดูดกินน้ำเลี้ยงที่อยู่บริเวณหน้าใบ ในช่วงระยะใบเพสลาด มองเห็นเป็นคราบ คล้ายผงหรือฝุ่นละออง ซึ่งมีผลทำให้ใบทุเรียนหยุดการเจริญเติบโต ร่วง ทำให้มีผลกระทบต่อการติดดอกและผลของทุเรียน การป้องกันกำจัดไรแดงแอฟริกันนั้น เราสามารถใช้ศัตรูธรรมชาติของไรแดง เพื่อควบคุมปริมาณ เช่น ไรตัวห้ำ ด้วงเต่า แมลงวันขายาว และแมงมุม เมื่อฝนเริ่มทิ้งช่วง และอากาศแห้งแล้ง มีลมพัดแรง ในช่วงปลายฤดูฝน เดือนกันยายน และเดือนตุลาคม และฤดูแล้ง ให้หมั่นสำรวจไรแดงบนใบทุเรียนเป็นประจำ หากสำรวจพบไรแดงกระจายทั่วทั้งสวน ให้ฉีดน้ำให้ทั่วในทรงพุ่มของต้น เพื่อลดปริมาณไรแดง หากพบการระบาดของไรแดงแอฟริกัน ให้ใช้สารกำจัดไร และไม่ควรใช้สารกลุ่มเดียวกันเป็นเวลานาน เพื่อป้องกันการดื้อยา เช่น ไพริดาเบน อัตรา 100 ถึง 150 กรัม หรือโพพาไกต์อัตรา 200 กรัม หรืออะมิทราดอัตรา 200 ถึง 400 ซีซี ทุกอัตราแนะนำผสมน้ำ 200 ลิตร
โรครากเน่าโคนเน่าต้องระวังให้ดีเลยค่ะสำหรับสภาพอากาศแบบนี้ ถ้าเป็นแล้วนะคะ ต้องรักษาให้ถูกวิธีด้วยนะคะ ไม่ฉะนั้นนะคะ ต้นทุเรียนอาจจะยืนต้นตายได้ค่ะ
โรครากเน่าโคนเน่า โรครากเน่าโคนเน่าเกิดจากเชื้อรา มักจะพบในช่วงที่ฝนตกชุก และความชื้นค่อนข้างสูง เกิดขึ้นได้ทั้งบริเวณโคนต้นทุเรียน รากหรือใบทุเรียน หรืออาจจะติดไปที่ผลของทุเรียน หากพบอาการรากเน่าโคนเน่า บริเวณโคนต้น ให้ถากหรือขูดเอาส่วนที่เป็นโรคออกไปให้หมดจนถึงเนื้อไม้ โดยใช้มีด ขวาน หรือสิ่ว จากนั้นทารอยแผลด้วยเมนโคเซบร่วมกับวาลิฟินาเลต อัตรา 200 กรัม ผสมน้ำ 1 ลิตร หรือเมทาเล็กซิล อัตรา 100 กรัม ผสมน้ำ 1 ลิตร ทาบริเวณแผลที่เป็นโรค หลังจากนั้นอีกประมาณ 15 วัน ให้ตรวจดูแผลที่ทาไว้ หากยังมีลักษณะฉ่ำน้ำ ให้ทำซ้ำอีกครั้งจนกว่าแผลจะแห้ง หรืออาจจะใช้เมนโคเซบร่วมกับวาลิฟินาเลต อัตรา 200 กรัม ผสมน้ำ 2-3 ลิตร พ่นบริเวณแผลก็ได้ค่ะ สำหรับการป้องกันโรครากเน่าโคนเน่า โดยการฉีดสารฟอสฟอรัสแอซิดเข้าลำต้น ให้ผสมกับน้ำหรือใช้ฟอสฟอริกแอซิด 10 ซีซี ต่อน้ำ 10 ซีซี ใส่กระบอกฉีดยา ขนาดความจุประมาณ 50 ซีซี และปฏิบัติดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่ 1 ใช้สว่านเจาะเปลือกลำต้น ให้สูงจากพื้นดินประมาณ 30-60 เซนติเมตร เจาะเป็นมุมเฉียงลงเล็กน้อย ให้ลึกประมาณ 1.5 ถึง 2 นิ้ว ขนาดของรูเจาะต้องพอดีกับปลายกระบอกฉีด ขั้นตอนที่ 2 นำกระบอกฉีดยา อัดฉีดน้ำยาเข้าไปในลำต้นจนหมด ระวังอย่าให้น้ำไหลซึมออกมาภายนอก หลังจากนั้นใช้ปูนแดงอุดที่รอยเจาะ ปริมาณน้ำยาที่ใช้ขึ้นอยู่กับขนาดเส้นรอบวงของลำต้นทุเรียน โดยถ้าเป็นทุเรียนที่มีอายุ 7-8 ปีไปแล้ว ให้ใช้น้ำยาประมาณ 1 กระบอกฉีดยา หลังจากการฉีดฟอสฟอริกแอซิดไปแล้วประมาณ 1-2 เดือน อาการเน่าของเปลือกทุเรียนจะค่อยๆแห้งลง โดยสังเกตแผลที่เน่าจะเริ่มแตกระแหง ในกรณีที่ต้นเป็นโรครุนแรงมากๆ อาจจะใช้วิธีอัดสารเคมีเข้าลำต้น ร่วมกับการทาแผลที่ลำต้นหรือโคน จะช่วยให้โรคหายได้เร็วขึ้นค่ะ
ใบจุดสาหร่ายในตอนนี้กำลังกวนใจใครกันอยู่บ้างนะ วันนี้ค่ะเราจะมาป้องกันนะคะกำจัดโรคใบจุดสาหร่ายไปด้วยกันลดปัญหาการกวนใจเรื่องนี้ค่ะ
โรคใบจุดสาหร่าย เรามักจะพบในช่วงที่ฝนตกชุก และอากาศมีความชื้นค่อนข้างสูง สามารถพบได้ทั้งบนกิ่ง และบนใบของต้นทุเรียน การป้องกันกำจัดโรคใบจุดสาหร่ายนั้น ควรตัดแต่งกิ่งทุเรียนที่เป็นกิ่งแห้ง กิ่งที่เป็นโรค หรือกิ่งกระโดง ซึ่งมีลักษณะกิ่งชี้ขึ้นฟ้า เพื่อลดความชื้น ที่เป็นสาเหตุสำคัญของโรคที่เกี่ยวกับเชื้อรา ทำให้แสงอาทิตย์สาดส่องเข้าไปถึงในพุ่มใบ ช่วยลดการแพร่ระบาดของเชื้อราโรคใบจุดสาหร่าย เมื่อตัดแต่งกิ่งที่เป็นโรคใบจุดสาหร่ายออกแล้ว ต้องนำออกไปเผานอกแปลงปลูกทุเรียน เพื่อกำจัดโรคใบจุดสาหร่ายในสวนทุเรียนให้หมดไป สำหรับการกำจัดเชื้อราโรคใบจุดสาหร่ายนั้น เกษตรกรสามารถใช้ยากำจัดเชื้อราได้ เช่น คอปเปอร์ไฮดรอกไซด์ อัตรา 200-300 กรัม หรือคอปเปอร์ออกซิคลอไรด์ อัตรา 300-400 กรัม โดยการใช้สารแต่ละชนิดนั้นให้ผสมกับน้ำ 200 ลิตร ฉีดพ่นทุก 5-7 วัน ในกรณีที่มีการระบาดของโรคอย่างรุนแรง และฉีดพ่นทุก 7-10 วัน ในกรณีฉีดเพื่อป้องกันโรคค่ะ
โรคราสีชมพูนะคะ ตอนนี้มีหลายสวนพบแล้วนะคะ ต้องรีบจัดการเลยค่ะ สวนไหนที่ยังไม่พบนะคะ ก็มารับฟังความรู้คำแนะนำดีๆ จากรายการของเรากันได้นะคะ ถ้าพบแล้วนะคะ จะได้รีบจัดการอย่างทันท่วงทีค่ะ
สำหรับการกำจัดเชื้อราโรคราสีชมพูนั้น ชาวสวนสามารถใช้ยากำจัดเชื้อราได้ เช่น คาเบนดาซิม อัตรา 200 ถึง 300 ซีซี หรือแมนโคเซป อัตรา 500 กรัม หรือคอปเปอร์ไฮดรอกไซด์ อัตรา 200 ถึง 300 กรัม หรือคอปเปอร์ออกซิคลอไรด์ อัตรา 300 ถึง 500 กรัม หรือแมนโคเซป ร่วมกับวาลิฟินาเลต อัตรา 300 ถึง 500 กรัม หรือโพคอรัส อัตรา 100 ซีซี หรืออะซอกซิโตบิน อัตรา 100 ถึง 200 ซีซี หรือไดฟิโนโคนาโซล อัตรา 200 ถึง 300 ซีซี โดยการใช้สารแต่ละชนิดนั้นให้ผสมกับน้ำ 200 ลิตร ฉีดพ่นทุก 5-7 วัน ในกรณีที่มีการระบาดของโรคอย่างรุนแรง และฉีดพ่นทุก 7-10 วัน ในกรณีฉีดเพื่อป้องกันโรคค่ะ
ความชื้นแบบนี้โรคใบติดเกิดขึ้นได้ค่ะ วันนี้นะคะ ตรวจสวนกันหรือยังถ้าพบแล้วนะคะ ต้องรีบแก้ไขเลย แต่จะต้องทำด้วยวิธีไหน รายการของเราก็มีคำแนะนำมาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะ
ในช่วงนี้หากเกษตรกรท่านไหนกำลังพบกับโรคใบติด ต้องบอกเลยค่ะว่าสามารถแก้ไขปัญหาได้ง่ายนิดเดียว ข้อที่ 1 ตั้งแต่เริ่มการปลูกทุเรียนไม่ควรปลูกให้ชิดกันเกินไปนะคะ เพราะจะทำให้ทรงพุ่มสัมผัสกันทำให้โรคใบติดระบาดและติดต่อกันได้ง่าย ข้อที่ 2 เมื่อพบลักษณะของโรคใบติดแล้ว ควรตัดแต่งกิ่งที่เป็นโรคและนำไปเผาทำลาย และควรกำจัดวัชพืชในแปลงปลูก เพื่อลดความชื้นสะสมใต้ทรงพุ่ม ที่จะทำให้เกิดการสะสมของเชื้อโรค จนนำไปสู่การระบาดได้ค่ะ 3. สำหรับการใช้สารป้องกันกำจัดโรคใบติดนั้น เกษตรกรอาจใช้คอปเปอร์ไฮดรอกไซด์อัตรา 200-300 กรัม หรือคอปเปอร์ออกซิคลอไรด์อัตรา 300-400 กรัม หรือฟลูไตรอะฟอลอัตรา 200-400 ซีซี หรือไดปิโนโคนาโซลร่วมกับโพพิคานาโซลอัตรา 200 ซีซี โดยการใช้สารแต่ละชนิดนั้นให้ผสมกับน้ำ 200 ลิตร ฉีดพ่นทุก 5-7 วัน ในกรณีที่มีการระบาดของโรคอย่างรุนแรง และฉีดพ่นทุก 7-10 วัน ในกรณีฉีดเพื่อป้องกันโรคค่ะ
ใบมีจุดๆแบบนี้หนีไม่พ้นโรคใบจุดแน่นอนค่ะ ฉะนั้นวันนี้นะคะทางรายการก็เลยมีคำแนะนำมาฝากกันด้วย ถ้าพบอาการแบบนี้ต้องรีบจัดการเลยค่ะ
หากเกษตรกรท่านใดกำลังพบกับโรคใบจุด สามารถใช้ยากำจัดเชื้อราได้ดังนี้เลยค่ะ คาเบนดาซิม อัตรา 200-300 ซีซี ร่วมกับเมนโคเซป อัตรา 500 กรัม หรือโพรคอรัส อัตรา 100 ซีซี หรือไดฟีโนโคนาโซล อัตรา 200-300 ซีซี ทั้งนี้นะคะ การใช้สารแต่ละชนิดนั้น ให้ผสมกับน้ำ 200 ลิตร ฉีดพ่นทุก 5-7 วัน ในกรณีที่มีการระบาดของโรคอย่างรุนแรง และฉีดพ่นทุก 7-10 วัน ในกรณีฉีดเพื่อป้องกันโรคค่ะ
ในช่วงนี้นะคะยังมีฝนตกอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ ต้องระมัดระวังนะคะในการเกิดโรคต่างๆค่ะ เมื่อพบแล้วนะคะ ต้องรีบจัดการเลยค่ะ ก่อนที่จะลุกลามสร้างความเสียหายให้กับต้นทุเรียนนะคะ